ำน้ำตอนนี้ประมาณสิบโมงนะครับ ในการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ถ้าซื้อผ่านช่องก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งไอ้วิธีการดูดน้ำของผมนะครับ ดูดน้ำจากลำห้วยนะครับมา เอ่อมาใส่อ่านานะครับ ว่าผมใช้วิธีการใดเนี่ยนะครับ ที่ได้ยินเสียงนะครับก็คือ ทางรถไถนะครับรถไถ แล้วที่เราจะไปเห็นอีก อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าอันนี้ครับแผงโซล่านะครับ แผงโซล่านู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ผมก็ต่อ ต่อสายน้ำนะไอ้ต่อต่อท่อนะครับมา ต่อท่อมานู่นนะครับ แผงโซล่ากับป้าไว้แบบนี้เลยนะครับ เคลื่อนดี เพราะว่าตรงนี้มันมันจะรับไอ้ได้เกือบเบิดมือนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งน้ำนะครับ น้ำช่วงนี้ ว่ามันแห้งขนาดใดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้ไอ อยากใช้ไอ้ปั๊มน้ำนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ถ้าซื้อผ่านช่องก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้โทรมาคุยได้นะครับ อันนี้คือ หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อ พี อี หนึ่งนิ้ว แบบนี้เลยนะครับ เห็นมีพี่ท่านหนึ่งเพิ่นถามว่าไอ้ถ้าถ้าดันหนึ่งนิ้วขึ้นไปสิบเมตรนี่ได้ไหมผมยังไม่ได้ลองให้เพิ่นเบิ่งเลยครับแต่ผมดันแนวราบไป <laughs> คือเอามาใส่ท่อสองนิ้วนะครับ เนี่ย คิดว่ามันมันจะไปได้อีกบ่ครับ ผมกับบ่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ น้ำ น้ำตอนนี้ประมาณสิบโมงนะครับ อ่า ผมก็ ปั๊มน้ำเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งนะครับว่าผมใช้รุ่นใด ใช้กับแผงแผงเดียวนะครับ ใช้กับแผงแผงเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลายสายมันนะครับ ขาตั้งกล้องกับบ่ได้เอามาครับมื้อนี้กันสั่นกับบ่ได้เอามา มาเบิ่งกันครับ แหม ได้เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ครับ จากที่แห้งๆนะครับ อันนี้ดูดำนะครับ ผมจะดูดำเพราะว่ามันบ่มีน้ำครับ เหลือประมาณหนึ่งให้หนึ่งนะครับ สองให้สามให้สี่ให้ห้าให้หกให้นะครับ สี่ห้าห้าหกให้นะครับกะว่าจะดำเองนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเอาไอ้พันธุ์ข้าวแม่โจ้สองไว้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับนี่ ถ้า ถ้าค่ำนี้ ผมว่า บ่เต็มก็เกือบเต็ม เดี๋ยวจะให้เขามา ปั่นครับมื้อนี้ หญ้าหลายขนาด กะวิธีการของผมกับประมาณนี้นะครับ ในการเอาน้ำเข้านา แต่พอเฮา พอเฮาดำนาเสร็จนะครับ น้ำมันน้ำมันถึกเสร็จตัวแล้ว เฮาจะสามารถเอาน้ำเข้ามาได้แบบสบายๆนะครับ คือน้ำมันจะอยู่เลยนะครับ แล้วเฮาก็จะจะดูแลหญ้าได้อย่างดีกว่านี้นะครับ อ่ะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับช่องสองเด็กน้อยที่แนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการ ในการใช้พลังงานทดแทนนะครับ อย่างไรเท่ากับมีแสงแดดฟรีอยู่แล้วนะครับก็ลงทุนแค่แผงกับปั๊มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสองเด็กน้อยด้วยนะครับ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วย ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำแล้วก็ ปั๊มโซล่าเซลล์นะครับ แผงอะมอฟัสนะครับ ตัว converter นะครับ ยังไงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ